สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่แนวทางหวยลาวพัฒนากันต่อนะครับ วันนี้เป็นแนวทางในงวดของวันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคมนะครับ ตามกันต่อกับแนวทางเลขเด่นและแนวทางในชุดเจาะในช่วงท้ายนะครับ ไปดูผลลาวพัฒนาในงวดของวันศุกร์นะครับ 29 42 69 ผล4ตัว 4269 นะครับ แนวทางในชุดเจาะเลขเด่นชุดแรกนะครับเข้าไปที่เด่น4นะครับ ก็เข้าไปที่ตัวเน้น42นะครับ เจาะมาให้4คู่นะครับเข้าไปที่42ล่างนะครับ แนวทางชุดเจาะเลขเด่นในชุดแรกนะครับ แนวทางในชุด คู่เด่นในชุดที่2นะครับ เข้าไปที่ 9669 ตัวกลับนะครับ เป็นตัวเน้นด้วยนะครับเน้นให้4คู่นะครับในชุดที่2ก็เข้าไปที่ตัวกลับนะครับ ในงวดนี้ก็ถือว่าปังนะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับ แต่ว่าตัวบนเป็นตัวกลับนะครับ ในงวดของวันจันทร์นี้ก็ตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในชุดจับคู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูในช่วงท้ายนะครับ ส่วนแนวทางเลขเด่นนะครับ สูตรแรก7กับ6เข้าที่เด่น6นะครับ เข้าที่69บนนะครับ สูตรที่2 1กับ0ในงวดนี้หลุดนะครับสูตรที่2นะครับหลังจากเข้ามา2งวดติดนะครับ สูตรที่3 4กับ5นะครับที่เราใช้เป็นตัวเจาะนะครับ เข้าไปที่เด่น4นะครับ มาดูแนวทางเลขเด่นในงวดของวันจันทร์นี้นะครับวันที่21กรกฎาคมนะครับ เด่น2ตัวสูตรแรกนะครับสูตรที่1 5กับ4เด่น2ตัวบนล่างสูตรที่2นะครับ0กับ9เด่นบนล่าง2ตัวสูตรที่3นะครับได้มาที่6กับ7 มี2สูตรนะครับที่จะทำเป็นตัวเจาะนะครับ ในงวดนี้เลือกไปที่ สูตรที่3นะครับ ได้มาครบแล้วนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นทั้ง3สูตรนะครับ สูตรที่1นะครับได้5กับ4สูตรที่1เดินดีมา2งวดติดนะครับ สูตรที่2 0กับ9นะครับ สูตรที่2เดินดีมา2งวดแล้วก็มาหลุดในงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรที่2ได้0กับ9สูตรที่3ได้6กับ7นะครับ สูตรที่3ก็เดินดีมา2งวดติดนะครับ ในงวดนี้ก็ยังใช้สูตรที่3นะครับเป็นตัวหลักนะครับ นำไปหาแนวทางในชุดเจาะกันนะครับ ไปดูที่ชุดจับคู่กันต่อเลยนะครับ มาดูแนวทางในชุดเจาะเลขเด่นชุดแรกนะครับ ให้เด่นไปที่6กับ7นะครับ ส่วนแนวทางในชุดเต็มก็จะมี06 16 46 56 96 07 37 47 87 97นะครับ เจาะไปที่16นะครับ46 56นะครับ เด่น7เจาะไปที่47 87 97นะครับ เป็นแนวทางชุดเจาะเลขเด่นในชุดแรกนะครับ เน้นไปที่16 46นะครับ47 87แนวทางชุดเจาะเลขเด่นในชุดแรกนะครับ เด่น6กับเด่น7เด่น6เจาะไปที่16 46 56เด่น7นะครับเจาะไปที่47 87 97เน้นไปที่16 46 47 87นะครับ แนวทางชุดเจาะเลขเด่นในงวดของวันจันทร์ที่21นะครับ มาดูแนวทางในชุดที่ 2 นะครับ เป็นแนวทางในชุดคู่เด่นนะครับ ตัวแรกก็คือ 28 25 26 41 89 38 06 07 แนวทางชุดคู่เด่นในชุดที่ 2 เน้นไปที่ 28 41 89 06 แนวทางชุดคู่เด่นในงวดของวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ 28 25 26 นะครับ ระวัง 6 เป็น 9 นะครับ 29 ก็มาได้นะครับ 41 89 38 06 07 ได้มาครบทั้ง 2 ชุดแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดของวันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม ชุดแรกเป็นแนวทางในชุดเจาะเลขเด่นนะครับ ในงวดนี้ให้เด่นไปที่ 6 กับ 7 เจาะไปที่ 16 46 56 47 87 97 นะครับ ชุดที่ 2 28 25 26 41 89 38 06 06 07 นะครับ ชุดแรกเน้นไปที่ 16 46 56 87 นะครับ ชุดที่ 2 เน้นไปที่ 28 41 89 06 นะครับ นำมาวางเป็นแนวทาง 2 ชุดนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดของวันจันทร์นี้นะครับ ในงวดนี้ก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับ เหมือนกับในงวดของวันที่ 18 ที่ผ่านมานะครับ มาบนมาล่างนะครับ ในงวดนี้ก็ขอให้เดินดีต่อนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ